น่าจะเป็นต้อเนื้อค่ะ การมองตรงนี้นะคะ ก่อนเข้ากล้องตรวจจริงๆเนี่ยอย่างคุณบ๊วยบอกว่ามองก็เห็น
อ๋อ อ๋อ
จริงๆคนไข้ก็จะเห็นว่ามีก้อนอะไรสักอย่างลามเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ค่อยโตเร็วอยู่ของมันนิ่งๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นต้อเนื้อ
อืม เรื่องนี้ถามอาจารย์ต้อเนื้อต้อลมต่างกันอย่างไรครับ
ค่ะ ต้อลมอะคล้ายๆต้อเนื้อแต่มันจะไม่ล้ำเข้าตาดำอาจจะมีก้อนนูนๆขึ้นมานิดหน่อยที่เยื่อบุตานะคะแต่อยู่ของมันนิ่งๆแค่นั้น
อืม สังเกตได้เอง
แต่ก็ต้อเนื้อเนี่ยมันต้องเข้าตาดำ
อ๋อ
ค่ะ
มีผลกระทบต่อการมองเห็นของเราไหมครับ
ต้อลมเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
นะคะ
งั้นก็เก็บไว้ก็ได้เลยครับ
เก็บไว้ต้อลมจะเก็บไว้ค่ะหมอก็จะไม่ทำอะไร
อ๋อ
ค่ะอาจจะมีหยอดยาถ้าเคืองแดงบ้างแต่ถ้าอย่างต้อเนื้อเนี่ยถ้าล้ำเข้ามามากๆอาจจะกระทบกับสายตาถามว่ามันรบกวนชีวิตไหมมันเริ่มรบกวนแล้วถ้ารบกวนก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจะเอามันออกได้
รบกวน อืม
นะคะถ้ายังไม่เอาออกล่ะถ้ายังไม่อยากผ่าตัด วิธีที่จะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างก็มีหนึ่งใส่แว่นกันแดดอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเป็นคนต้อเนื้อสิ่งที่ทำให้เกิดคือแดด
อืม อืม
ลมฝุ่นใช่ไหมคะโดยเฉพาะแดดถ้าไปออกแดดเยอะๆอะไรเนี่ยแสง
อืม
UV เนี่ยจะทำให้เกิดต้อเนื้อ
อืมอืม
โดยตรง งั้นก็ต้องใส่แว่นกันแดดดีๆใช่ไหมคะอาจจะหยอดยา
อืม
ลดอาการระคายเคืองบ้างเวลาตาแดงน้ำตาเทียมได้บ้างก็พอช่วยได้
อืม
แต่ถ้ายังไม่พอใจอยากเอามันออกไปเลยก็จะถึงขั้นผ่าตัดก็ต้องมาเจอกันแบบนี้
อืม
นะคะแล้วก็แนะนำผ่าตัด
ถ้าผ่าตัดแล้วต้อเนื้อมันจะหายไปเลยไหมครับ
ก็ผ่าตัดเนี่ยถามว่าหายไหมหายเราก็จะตัดไอ้ตรงเนื้อตรงนี้ออกไปเลยอาจจะใช้เนื้อเยื่อบางส่วนของตาหรืออะไรเอามาปะไว้เพื่อให้ผิวมันสวยใช่ไหมคะแล้วก็นี่มีข้อแม้อะไรบ้างหลังผ่าตัดพอหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะเคืองมากประมาณสัก7วันเพราะเราเพิ่งลอกอาจจะมีตาแดงเคืองตาแล้วข้อสำคัญเราจะต้องบอกว่าไม่ให้ถูกแดดเยอะอาทิตย์แรกเดือนหนึ่งแล้วก็ถามว่าเป็นซ้ำได้ไหมนะคะไอตอนทำอะหายละแต่มันอาจจะกลับขึ้นมาใหม่ได้ไม่เหมือน
อืม ครับ อืม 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 ถ้าเรายังมีพฤติกรรมออกแดดไม่ใส่แว่นอีกก็ยังกลับมาเป็นได้เหมือนเดิม
ใช่